สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอลเนาะค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ได้กลับมาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วค่ะอีกแล้วค่ะพร้อมกับเมนู น้ำยาขนมจีนน้ำยากะน้ำยาไก่กะทิเด้อค่ะเด้อ ยายเพ็ญคิดอยากใส่กะทินำเนาะค่ะเนาะ ใส่กะทิแต่ว่าก็ใส่น้ำปลาร้าคือเก่าล่ะค่ะบ่บ่แม่นกะทิแท้ เนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายเพ็ญก็บ่มัก อ่า กะทิแท้ล้วนๆขนมจีนน้ำยายายเพ็ญก็ต้องมีน้ำปลาร้า กึ่งกึ่งกึ่งกลางกลาง ตอนต่อมาเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็ใส่อ่ากะทิไปเรียบเรียบร้อยก็ใส่นี่เลยค่ะเด้อใส่ลงไปเลยค่ะ จะเป็นพวกพริกเครื่องแกงเครื่องไก่เครื่องหยังทุกอย่างเลยค่ะนี่โขลกใส่กัน เนาะค่ะเราก็สิเอามาเอามาผัด ใส่กะทิเนาะค่ะเนาะ ผัดเข้าไป เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ มีแต่กินโชว์ เนาะค่ะ สุกแล้วก็จั่งโชว์ให้เห็น บ่เคยเฮ็ดโชว์ให้ให้เบิ่งจักเที่ย คิดคิดอยาก นะลูกสาวยายเพ็ญอยากใส่กะทิแหน่จักหน่อยว่าซั่นว่าเอ้ายายเพ็ญก็เลยลองๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ปกติส่วนตัวยายเพ็ญเองแล้วก็เฮ็ดยามใดก็ บ่บ่ใส่ดอกค่ะเพราะว่ายายเพ็ญก็ ส่วนน้อยไหมค่ะทุกคนโดนๆสิมีสิมีทีหนึ่งใส่กะทิ อันนี้คือลูกลูกสาวอยากแบบนี้อ่ะ เฮ็ด ใส่แต่ว่าก็ใส่น้ำปลาร้านำ เพิ่นบอกว่าเฮ็ดน้ำยากะทิแม่แต่ว่า บ่แม่นว่ากะทิแท้ใส่น้ำปลาร้านำกึ่งๆกลางๆนั่นแหมพะซั้น <laughs> ยายเพ็ญก็เอา ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ น้ำยาไก่เด้อค่ะเด้ออ่ะ ไก่เนื้อไก่ล้วนๆเด้อค่ะนี่ โขลกแบบ เอาไปต้มแล้วมาโขลกมาอันนี้แบบละเอียดยิบเลยค่ะนะ นัว นัวมากๆเลยแหละค่ะ แล้วค่ะเนาะเราให้เดือดเราก็ผัดให้น้ำกะทิให้พริกเครื่องแกงของเราให้มันอ่าหอมเป็นเนื้อเดียวกันสักก่อนเนาะค่ะเราจึงจะเติมน้ำเติม อันนี้เข้าไป ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ ต่อมายายเพ็ญก็สิใส่หม้อใบนี้เด้อค่ะเด้อ หม้อใบนี้เดือดเลยค่ะ ยายเพ็ญเดี๋ยวทำการตักใส่เนาะค่ะเนาะ หม้อกระทะใหญ่เด้อค่ะเด้อขอโทษขออภัย คุกคุกคะคะเนี่ย ตักใส่ไปเลย น้ำยาไก่กะทิน้ำปลาร้า สูตรนี้ก็เฮ็ดบ่บ่อยปานใดเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากยายเพ็ญก็เฮ็ดแต่น้ำยา น้ำยาปลา น้ำยาปลา เนาะค่ะ น้ำปลาร้าล้วนๆบ่มีกะทิใส่ นี่เราใส่กะทินำ แต่ว่าเราสิเฮ็ดแบบบ่ให้มันแบบบ่ให้มันมันเกินไป ใส่หมดนี่เลยค่ะ ยกสูงเนี่ยเด้อค่ะเด้อ โอ้ขอโทษขออภัยหลายๆกระเด็นกระเด็นกระเด็น กระเด็น สีสันประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนต่อมาเนาะค่ะเนาะเราก็สิ เอาเนื้อไก่ทั้งเนื้อไก่ทั้งเลือดเนาะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สิหลายแน่เด้อค่ะเด้อ ใส่ลงไปเลยเป็นตาแซ่บบ่ค่ะทุกคน เนื้อทั้ง เลือด เนื้อมันเฮาก็แล่เอาไปเอาไปโขลกเอาไปตำจนว่าหมดเนาะค่ะเนาะ ยังกระดอกกระเดะ ค่ะไก่บ้านเนี่ยค่ะทุกคนไก่บ้านสองตัว สองตัวอีกแล้วค่ะ อ่ะยายเพ็ญขออนุญาตที่ สิกระเด็นบ่นี่ อ่ะระวังเด้อค่ะทุกคนเด้อ สิกระเด็นบ่นี่ ใส่หมดไปเลย บ่แม่นน้อยๆเลยค่ะ บ่แม่นน้อยๆเลยค่ะขนมจีนยายเพ็ญกะ สามกิโล เข่ง ใหญ่หนึ่งเลยค่ะ เนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่ทันได้ปรุงอ่ะรอให้เดือดให้ อันนี้ก็เนาะเฮาก็สิมาปรุง เนื้อไก่เฮาก็สุกที่จริงเนื้อเนื้อไก่ยายเพ็ญก็ต้มสุกไปแล้วล่ะค่ะก่อนหน้านี้เนาะค่ะเนาะ ช่วงที่เฮาเอาไปโขลกไปสับเนาะค่ะ เฮาก็สิปรุงเครื่องเด้อค่ะทุกคนเด้อใส่น้ำปลาร้าลงไปเนาะค่ะเนาะน้ำปลาร้ายายเพ็ญก็สิใส่บ่นี้เลยค่ะ ใส่หลายเติบเด้อค่ะ ใส่ลงไป เนาะค่ะยายเพ็ญก็สิใส่ ใส่ผงนัวเนาะค่ะเนาะใส่ผงนัวจักหน่อย ก่อนหน้านี้ก็ก็ใส่ไปส่วนหนึ่งเนาะค่ะใส่อีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ผงนัว ผงนัวเด้อค่ะเด้อ ใส่ลงไป นะ น้ำยา น้ำยากะทิ ใส่น้ำปลาร้า น้ำยาไก่กะทิ แซ่บค่ะค่ะทุกคน แซ่บ ขั้นตอนต่อมาเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็สิใส่นี่เลยค่ะเด้อ ใส่หอมใส่ลงไปเลยค่ะใส่หมดนี่เนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไป สีสัน เป็นตาแซ่บบ่ค่ะทุกคน น้ำยา น้ำยากะทิ น้ำยาไก่กะทิ ใส่น้ำปลาร้าพร้อม สูตรยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก เนาะค่ะ ไก่กับสองตัวอยู่นะมื้อนี้ บ่แม่นหน่อยๆเลยค่ะหม้อบ่อย่างใหญ่ หม้อใหญ่เลยค่ะขนมจีนสามกิโล มาเด้อค่ะเด้อมากินกับยายเพ็ญอ่ะเป็นตาแซ่บบ่ค่ะทุกคน สีสัน ข้าวปุ้นยายเพ็ญก็เตรียมแล้วค่ะ ผักผักชีลาวเนาะค่ะเนาะ โหระพา โอ้ยมาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆนำกัน สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนสุหมองสุบอนเนาะค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ได้กลับมาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วค่ะอีกแล้วค่ะ พร้อมกับ ขนมจีนน้ำยา น้ำยาไก่กะทิเด้อค่ะเด้อ ใส่น้ำปลาร้า จังโชว์ให้พี่น้องเห็นเนาะค่ะเนาะขั้นตอน ยายเพ็ญทำเนาะค่ะ ยายเพ็ญจะราดลงไปนี่เลยเนาะค่ะโอ้เป็นตาแซ่บดีเด้อค่ะทุกคน โดนๆจะเฮ็ดแบบนี้ส่วนมากแล้วเนาะค่ะยายเพ็ญน่ะจะเฮ็ดน้ำยา ปลาร้า น้ำยาป่าปลาร้าเนาะค่ะมึงเป็นตาแซ่บบ่ค่ะฮ้อนวือฮ้อนวือเลยค่ะ เฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่แหละค่ะ ไก่สองตัว ต้มจนเปื่อยแล้วเอามาโขลก เอามาโขลกแล้วเอามาต้มต่ออีกเปื่อยคักเลยค่ะ โอ้ย มึงค่ะทุกคนฮ้อน ฮ้อนวือๆเลย รสชาติพอดี มาได้ค่ะเด้อ แซ่บๆน้ำกัน สีลาวยายเพ็ญ ตัวในขณะนี้ฮ้อน <laughs> ฮ้อนวือๆเลย <laughs> อืม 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 แซ่บค่ะ ต้องกินร้อนๆเนาะ มันหนาวพอดี กินร้อนๆ อืม สิใส่มือบ่ทันได้ได้เด้อค่ะทุกคน ปกติแล้วยายเพ็ญถนัดมือ มันร้อน ยายเพ็ญนั่นเน้น เน้นอันนั้นนำเลยค่ะทุกคน กระชาย กระชายบ่แม่นน้อยๆ จะกรอบหนึ่งพุ่นล่ะ ยายเพ็ญใส่หมดเลย ยายเพ็ญก็ขอโทษขออภัย ช่วงแรกๆยายเพ็ญก็บ่ได้ อธิบายละเอียดหมดเนาะค่ะเนาะ อย่างคลิปมันยาวเกิน เพราะว่าคลิปนี้ยายเพ็ญมานั่งกินน้ำเนาะค่ะ ยายเพ็ญน่ะ ต้มไก่แล้ว ยายเพ็ญก็มาขลุกใส่พริก กระเทียม ตะไคร้ใส่ตะไคร้น้ำเนี่ยค่ะทุกคน กระเทียมตะไคร้ กระชาย พริกเนาะค่ะ เนื้อไก่เขาก็มาโขลกใส่กัน โขลกให้ละเอียด เขาก็เอาน้ำเอาไปผัดนี่แหละค่ะผัดใส่กะทิจังจังทุกคนเห็นเนาะค่ะเนาะ อืม แบบ ผู้ใดก็อย่าเบื่อยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อยายเพ็ญมักเมนูนี้ <laughs> มักเมนูนี้ ครอบครัวยายเพ็ญมักขนมจีนหมดหมดบ้านเลยค่ะหมดเฮียนเลย แต่ว่า ถ้าเป็น ถ้าเป็นอ่ากะทิ ล้วนๆเลยนี่ก็ ก็จะบ่ค่อยมักปานใด ก็ลักษณะนี้โอเคอยู่ค่ะ ใส่กะทิบ่หลาย ใส่น้ำปลาร้านำ อืม แบบ คลิปนี้ยายเพ็ญก็ ก็สิบ่นั่งกินจนจนหมดจานให้เห็นเด้อค่ะเด้อ คลิปมันสิยาวเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญสิเบรกไว้ยังสิกินต่อเนาะค่ะ ยายเพ็ญก็ฝาก ช่องยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะที่ ผู้ใดที่เขามาเบิ่งเขามาชมยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อ ยายเพ็ญจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญกลับมาทักทายพี่น้องกับเมนู น้ำยาไก่กะทิ ใส่น้ำปลาร้า <laughs> สูตรยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกแซ่บนัวมากๆเลยค่ะ ก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกล ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขความสดชื่นเบิกบานเด้อค่ะสวัสดีค่ะ